คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่ไม่สุภาพคำหยาบ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรเรียกผู้ปกครองมานั่งดูด้วย อาจมีสวนสัตว์หรือสวนดอกไม้เต็มไปด้วยนะก็ว่าได้นะครับ ถือว่าเตือนแล้วนะโรคสวยพักก่อนเนาะ โอเค number one
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เทยสตอรี่ Channel นะคะ วันนี้อยู่กับปอนคนเดียวเช่นเคยนะคะ ถ้าสมมติใครได้ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้กับเทยสตอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ปอนจะมา React Official เอ็ม วี นะคะ ซึ่งเพลงนี้นะคะ โดนใจมากทัชใจเลย ซึ่งเพลงนี้นะคะ ชื่อเพลงว่าขอบคุณนะคะ วงเล็บที่กล้าสอนหนู ซึ่งเป็นเพลงของพี่คาริสาเลยนางเคยประกวด The Face นี่แหละ แต่ไม่รู้ว่า The Face ไหน ฉันจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยววันนี้ปอนจะมา React เลยแล้วกันนะคะ ทุกคนว่าเพลงนี้จะมีเนื้อหายังไง แล้วก็ปังขนาดไหนนะคะ เราไปเริ่มดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ด้วยนะคะ อ่ะ เราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ อ่ะ โคตรคูลมิวสิกแหละ อ่า อุ๊ย สวยมาก ส้นทรง ส้นสูง feel นักเรียนนอกอะทุกคน อุ๊ย แม่ลูกเกดปังมาก
ความสวยก็พอมีแต่ความแซ่บก็ไม่น้อยความสามารถไม่เท่าไหร่แต่ความมั่นใจเกินร้อยส่วนเรื่องความถนัดก็คงเป็นเรื่องเม้าท์มอยบางครั้งก็ปากพล่อยแต่ไม่คิดทำร้ายใครนะถ้าเรื่องความรักฉันรักทั้งเงินและศักดิ์ศรีคนที่ฉันจะเชื่อฟังคือคุณแม่และ daddy รองเท้าเคยมีมารยาทไม่ค่อยมีความเป็นกุลสตรีฉันเก็บไว้ใช้ที่บ้านจ้าฉันรักแต่ว่าฉันจริงใจไม่เคยยอมให้ใครมาข่ม
เลิศว่ะ ความเป็นชุดนักเรียน
บางทีดูก้าวร้าวเกินไปโปรดอภัยถ้าไม่เหมาะสมยอมรับทุกคำวิจารณ์ถึงแม้ว่ามันจะแสนเขินคม
เวอร์มาก
นิ้วพนมและพร้อมตะโกนออกมา ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
Fierce มาก
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
เลิศมาก สวยเวอร์
ฉันแค่ก้าวไปข้างหน้าทำไมฉันไม่ได้ก็อยู่เฉยไม่ต้องมาว่าไม่อยากมานั่งสนใจไม่ว่าสิ่งไหนหรือว่าสิ่งใดฉันไม่มานอนร้องไห้เพราะฉันไม่ใช่ซินเดอเรลล่า
ปิงปอง เอม เอมตามใจตุ๊ด
ขอบคุณค่ะ ฉันร้ายแต่ว่าฉันจริงใจไม่เคยยอมให้ใครมาข่ม บางทีดูก้าวร้าวเกินไปโปรดอภัยถ้าไม่เหมาะสม ยอมรับทุกคำวิจารณ์ถึง
แม่เกดมาแล้วจ้าแม่เกดยังไง
สิบนิ้วพนมและพร้อมตะโกนออก ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
มาก
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
โน มันเป็นเพลงที่แบบต้องโยกตามเหมือนทุกคน
ที่กล้าสอนหนู ขอบคุณนะคะ
ที่กล้า
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู คือเพลงเขาแบบปังมากทุกคนด้วยความที่แบบเนื้อเพลงดีแล้วก็เป็นแบบ feel แบบ production ดีทุกอย่างแล้วก็ ชอบตรงที่พี่เอมตามใจตุ๊ดด้วยแล้วก็มีปิงปองมีแม่เกดเมธีนีมาร่วม เอ็ม วี นี้ด้วยคือเลิศมากปังมากซึ่งมันเป็นคำพูดที่ใน เดอะเฟส ปะ นี่ก็จำไม่ค่อยได้นะแต่มันเป็นเพลงที่แบบขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูอะไรประมาณเนี้ยแบบ เออมันเนื้อหาดีดูแบบสวยเวอร์แบบ เพราะจริงๆนี่ชมจากใจเลยนะคะทุกคนคืออยากให้ทุกคนนะคะไปฟังได้นะคะที่โคตรคูลหรือพิมพ์เข้าไปใน YouTube นะคะขอบคุณที่กล้าสอนหนูนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่องเทยสตอรี่และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเทยสตอรี่สวัสดีนะคะปอนก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับเนื้อเพลงนี้ดีมาก production เลิศทุกอย่างดีนะคะองค์ประกอบโดยรวมนี่ชอบชุดที่เป็นแบบชุดเพชรๆที่อยู่ข้างในแล้วก็เป็นเสื้อคลุมอะสวยมากแล้วแบบอึ้งอึ้งด้วยความที่แบบพี่เอมมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ เพราะแล้วก็สนุกมากด้วยกับ เอ็ม วี นี้ต้องเป็นเพลงที่แบบโยกตามอะทุกคนเออเข้าใจ feel เนาะเออแล้วก็ สนุกมากอยากบอกเลยว่าสนุกจริงๆนะคะก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะสาวหนู มันนามันโน